เจ้าโควิด ตัวนี้ออกช่วงโควิด อืม ทุ่งนา พ่อโอ๊ตเลี้ยงวัวเหรอ โอ๊ตอยู่ไหน โอ๊ตเลี้ยงวัว โอ๊ตเลี้ยงวัว ไล่ไปทางไหน เขาโอ๊ต เขาโอ๊ตเลี้ยงวัวครับ จัมโม่ จ๊ะ ครับ เสือกเสือกระวัง เออเลี้ยงงัวบ่ลูก บ่ห้ามเลี้ยงงัวซอยตานะ บ่ครับ โอ้เก่งอะหลี เลี้ยงงัวนะ บ่ห้ามไล่งัวซอยตา ชื่อหยังตัวนี้น่ะ งัวตัวนี้ชื่อหยัง
อีแตงของเอื้อย
บ่ ของเอื้อยแต่ง โอ้ ห้ามเลี้ยงงัว เบิ่งรถไถพู้น
ตีนมันแหลมนี่
ใส่ลูก
นี่ตีนมันแหลม
ตีนมันแหลม ระวังมันเหยียบตีนเด้อ อยู่ใกล้มัน มันท้องอยู่บ่ลูก ท้องอยู่
อยู่
เออ
อยู่หัน
ใส่
ลูกเข้าไปที่แบบนี้
ว้าย
ดึงแบบนี้
บ่
ดึงจน
ดึงลูกออกนะ
ดึงจนมาออก
อืม
ถอมาเฮืองปันใด
หากะฮอดนี่ครับ
ห้างกะหาน้องน้องชา
หากะฮอดบางอย่างนะพ่อก็ย่างลงมา
พ่อรถ
หือ
พ่อขี้เคี้ยวมา
มอไซค์คือเก่าเลยลูก
พ่อใส่บด
ครับ มอไซค์
คำเบิ้งโทรศัพท์กลางคืนมากับเบิ้งแจ๊กบ่
เออ แม่นแล้วแหละลูก
บ่เห็นบ่เห็นหุงบ่
ครับ เก่งอีหลี พ่อถ่ายคลิปลงให้คือบิ๊กไบค์เลยลูก เหมือนคลิปบิ๊กไบค์อะ สวัสดีทุกคน สวัสดียัง สวัสดีพ่อยัง สวัสดีครับยัง สวัสดีครับเร็ว เก่งมากเลย
รถเกี่ยวเขามาเกี่ยวกลางคืนจนบ่มากลางคืน
บ่ ใช้เบิ่งแกะขี้ดังออกพู้นน่ะ เอ้า ขี้ดังบักหำ <laughs> เอ้า โอ้ย <laughs> ใส่เบิ่งสิเอาออกให้อีกเบิ่งดู อุ้ย ขี้ดังหลายแท้อันนี้นะ อื้อหือ หำเป็นหวัดเหรอลูก หึ นอนเปิดพัดลมเด้อ ว้า ขี้มูกไหลเลยเห็นบ่ ไปบ่ไปไล่งัวซอยตาอีกนะ ไป ครับ หำบ่เห็นเบ้ากบบ่ลูก มีกบอยู่บ่ในทุ่งนาน่ะ ครับ โอ้ ครับ
อยู่นี่ท่อน้ำ
อืม ท่อน้ำอยู่นี่เนาะ
มันติดอยู่นี่
ครับ
อ่ะออกก็ได้
อืม
ถ้ารถเกี่ยวเขามันมันลงไปเกี่ยวอยู่นี่แหละ
โอ้ เป็นทางลงคักอีหลีรถเกี่ยวนะ
คำลงทางน่ะรถเกี่ยวเขาก็ตายแหละ
โอ้ ครับ เบิ่งแหน่เฟืองลุงอัดไว้น่ะบุนะ อัดเฟืองพร้อมบ่ อืม ครับ
อัดอยู่ผู้อีก
อยู่พู้นก็อัดบ่ลูก
อยู่ฝุ่นก็อัด
อืม
อัดหมดเลย
ครับ นี่เด้
ตัด
งัวตัวนี้ชื่อหยังตะหลุงบ่
ตะลุง
ตะหลุง บักโควิด
ตะลุง
<laughs>
นี่มีอันนี้ของเจีย
หือ มัน มันหลุดบ่ลูก หนาวอยู่บ่หำหนาวบ่ ลมแรง
เตียงหน่อยมันมันนั่งไว้ในหลังคาเลย
ครับ
ตะวันเอาไปมุ่งเตียงเพิ่น
บ่ โอ้ ตาอ้วนไปมุงเถียงเพิ่นอยู่เลย
อยู่อยู่
บ่
อยู่หมอง
ไป
ทำมัน
บ่แม่นตัวนี้น่ะตัวแม่ บ่แม่นหำ นมมันอันนี้น่ะ ตัวแม่มีตัวแม่ลูก <laughs>
รถไฟจอดอยู่หัน